Pro-Am Ski Modified นนวัฒน์สิงห์อุไรจะต้านทานความแข็งแกร่ง นักแข่งรุ่นพี่อย่างทศพงษ์แสงอุทัยได้อีกสนามหรือไม่ Sport จี พี ธภัทรวัฒน์โจสานุสนจะรักษาตำแหน่งแชมป์ไว้ได้หรือสุภัคสันธุระจะทวงตำแหน่งแชมป์คืน Pro-Am Runabout พันหนึ่งร้อย Open เพิ่มพลธีรพัฒน์พนิชจะคว้าแชมป์ได้ต่อเนื่อง หรือแชมป์จะเปลี่ยนมือ Pro-Am Runabout จี พี อาร์ตพลคุณสาฟอร์มการขับขี่ที่ร้อนแรงจะคว้าแชมป์สองสนามติดต่อกัน หรือใครจะก้าวขึ้นมาเป็นผู้ท้าชิง สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอนำทุกท่านมาชมการแข่งขัน Jet Ski Pro Tour สองพันยี่สิบ สนามที่ สาม ณ อ่าวประจวบคีรีขันธ์ เมืองสามอ่าว จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เดินทางจากกรุงเทพมหานคร สามร้อย กิโลเมตรนะครับ โดยโตโยต้าผ่านมาแล้วครึ่งทางของการแข่งขันในปีนี้ครับ นี่เป็นสนามที่ สาม ของ Jet Ski Pro Tour ส่วนสถานการณ์โควิดก็ค่อยๆคลี่คลายนะครับ แต่เรายังต้องปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันของกระทรวงสาธารณสุข และสบคอย่างต่อเนื่อง คำขวัญของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เมืองทองเนื้อก้าว มะพร้าวสับปะรด สวยสด หาดเขาถ้ำ งามล้ำ นำใจ สถานที่ท่องเที่ยวโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ มีเขาช่องกระจก ถ้ำพญานคร อุทยานราชภัฏ สวนน้ำวานานาวา Water Jungle แห่งแรกในเอเชีย โอเอซิสแห่งความสนุกตื่นเต้น เร้าใจท่ามกลางธรรมชาติของป่าเมืองร้อน รอคุณอยู่ที่นี่ อ่าวประจวบครับ มีลักษณะโค้งยาวถึง แปด กิโลเมตร สวยงามมากครับ การแข่งขันในครั้งนี้การกีฬาแห่งประเทศไทยร่วมคัดเลือกสนับสนุนนักกีฬาเข้าร่วมแข่งขัน Jet Ski World Cup และ Jet Ski World Series ในปีหน้าด้วยนะครับ ขอบคุณการกีฬาแห่งประเทศไทยครับ
ครับก็ในเรื่องของมาตรการในการที่จะเปิดให้มีการแข่งขันกีฬา ในเรื่องของระยะห่างหรือว่าการตรวจสุขภาพก่อน สิบสี่ วันหลาย ๆ อย่างเนี่ยผมก็คิดว่าเป็นเป็นเรื่องที่ดีที่มีความชัดเจน เพื่อให้สมาคมกีฬาต่างๆเนี่ยได้ได้ให้ความร่วมมือกับทางราชการ และทำให้เราสามารถที่จะจัดการแข่งขันกีฬาได้นะครับช่วงนี้พี่น้องประชาชนก็คงจะเครียดกันนะฮะไหนจะเรื่องเศรษฐกิจด้วย แล้วก็ต้องระมัดระวังตัวในเรื่องของโควิดฉะนั้นถ้าเราสามารถที่จะมีกิจกรรมที่ทำให้เกิดความสุขก็จะทำให้พี่น้องประชาชนคลายเครียดจากปัญหาเรื่องเศรษฐกิจได้ฉะนั้นกีฬาเนี่ยสำคัญมาก
ในฐานะเจ้าบ้านนะครับ เจ้าบ้านและก็พี่น้องชาวประจวบต้องขอบคุณนะครับ คือประจวบของเราอย่างที่ท่านทราบเราเป็นเมืองที่สวยมีสามอ่าวและบรรยากาศดี และโดยเฉพาะวันนี้บรรยากาศเป็นใจจากที่ หก ครั้งที่ผ่านมาครั้งนี้ครั้งที่ เจ็ด ผมมั่นใจว่าประจวบคีรีขันธ์เราพร้อมจะรับยินดีต้อนรับพี่น้องนักกีฬาเจ็ตสกี และก็ขอบคุณสมาคมเจ็ตสกีแห่งประเทศไทย และพี่น้องประชาชนที่ติดตามเมืองประจวบเรามีความพร้อมนะครับ
เราให้ความสำคัญกับการกีฬาโดยเฉพาะอย่างยิ่งกีฬาเจ็ตสกีนะครับซึ่งปีนี้เป็นปีที่เจ็ดแล้วที่นมไทยเดนมาร์กได้ร่วมสนับสนุนเพราะเราเห็นถึงความสำคัญของร่างกายที่แข็งแรงของนักกีฬาตลอดจนเล็งเห็นว่าเจ็ตสกีเนี่ยครับเป็นกีฬาตัวอย่างจนไปสู่ระดับสากลหรือระดับแชมเปี้ยนโลกในอนาคตครับ
รุ่นที่เราจะชมกันเป็นสุดยอดทั้งนั้นนะครับ Pro Am Ski Modified Jet Ski แบบยืน Sport จี พี Pro Am Runabout หนึ่งพัน Open และรุ่นใหญ่ที่สุด Pro Am Runabout จี พี ครับ เราจะเริ่มจาก Sport จี พี เป็นรุ่นแรกนะครับ เรือกึ่งนั่งกึ่งยืนก็ว่าได้ สุภัคเศรษฐระเป็นสุดยอดของโลกในรุ่นนี้และแข่งขันประจำครับ เส้นแยก option ในช่วงสตาร์ทนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็เข้าสู่ลายปกติในรอบต่อๆไป เพียงแต่ว่ารอบแรกนั้นมีสองทางเลือกคือด้านในกับด้านนอก นักกีฬาที่น่าสนใจคือธวัชวัฒน์โจสันนุสนครับ คะแนนสะสมถือว่าดีมากๆ เท่ากับสุภัคเศรษฐุระครับ แชมป์โลกหลายสมัยแล้วก็หวังว่าจะเป็นแชมป์ประเทศไทยนะครับ สุภทัศน์ฟูตระกูลครับ จาก เค สี่สิบห้า Maxima Team Power ประดิษฐ์บุรี เจ้าฉลามครับ คะแนนปีนี้อาจจะไม่ดีเท่าไหร่ แต่ก็แข่งขันเป็นประจำ วุฒิพงศ์ก็น่าจับตามองนะครับ นักแข่งฝีมือดีอีกคนหนึ่งครับ อยู่ทีมของคุณสุทธิรักษ์บุญเจริญนะครับ True Vision Bobby Hunter Motorsport นอกจากนี้แล้วก็ยังมีมือดีๆอีกหลายคนครับ ณภัทร อิสเรศ รวมไปถึงชัชนันท์ ตรีวัฒนากูลครับ เจ้าเอนจิน จัสตินลี race director จากสิงคโปร์บอกออกสตาร์ทได้เลยครับ ช่วงออกตัวมีสองทางเลือกนะครับ ลายด้านในกับลายด้านนอก เดี๋ยวมาดูครับ ด้านซ้ายจะไปด้านใน ด้านขวาจะไปด้านนอก เอาตกเรือคนหนึ่งแล้วครับ โอ้ย น่าจะเป็นพันวัฒน์ขุดโชคนะครับ พลาดไปครับ จากเล็กไก่มหาชัยเจ็ตสกีทีม แต่ที่เหลือไปกันต่อได้ ร่องน้ำที่เรือพวกนี้สร้างไม่ธรรมดา และการแข่งขันในสนามนี้ที่ประจวบแข่งกันในทะเลนะครับ ลายด้านในเป็นธภัทรวัฒน์นำครับ เขาคือตัวเต็งมากในปีนี้ ด้านนอกก็ตัวเต็งตลอดกาลครับ สุภัคเศรษฐุระ นี่คือเล็กพี่หนู เป็นแชมป์ประเทศไทยมา แปด สมัย แชมป์โลกอีกหลายสมัย รวมไปถึงแชมป์เจ็ตสกีคิงส์คัพด้วยครับ การแข่งขัน World Cup เขาก็สุดยอด อ่า ขึ้นเรือได้ ไปต่อไหมพันธวัฒน์ โอ้โห ดูครับสุภัค พอรวบ option แล้ว สุภัคขึ้นนำครับ ลูกชายของคุณพิเชษฐ์เศรษฐุระนะครับ น้องชาย พี่ชายของเขาธีระสิทธุระก็เป็นแชมป์โลกแชมป์ประเทศไทยมาหลายสมัยเหมือนกันนะครับ ในการแข่งขัน moto แรกสุภัคเศรษฐุระแบเบอร์ครับชนะไปหลังจากที่ขึ้นนำได้ และในการแข่งขัน moto ที่สองในช่วงบ่ายของวันเสาร์ที่ ห้า กันยายน สุภัคเศรษฐุระรหัสที่ ห้าสิบสอง ก็นำอีกแล้วและก็เป็นฝ่ายชนะไป สรุปแล้ววันแรกนั้นมี หนึ่งร้อยยี่สิบ คะแนนเต็มครับ คนที่ไล่ตามมาและมีภาษีดีนะครับ ก็มีณภัทรรวมไปถึง ชัชนันท์ สิริวัฒนากูลซึ่งได้ที่สองในการแข่งขัน moto แรก แล้วก็มีธีระสิทธุระครับพี่ชายได้ที่สองใน moto ที่สอง ทัพรวัฒน์โจสานุสนการแข่งขันสนามนี้พลาดตกเรือไปนะครับ แต่ก็พยายามที่จะแข่งให้ได้ คะแนนไม่ดีเท่าไหร่ในการแข่งขัน moto แรก แต่ว่า moto สอง สาม สี่ก็ดีขึ้น แต่จบสนามนี้ธภัทรวัฒน์มีคะแนนสะสมอยู่อันดับที่สาม คะแนนในสนามนี้นะครับ ในขณะที่ที่สองเป็นธีระเศรษฐุระครับ จาก Freedom Racing Jet Ski Team ธีระนั้นชนะในการแข่งขัน moto ที่สาม และได้ที่สองใน moto สองกับ moto ที่สี่ ส่วนผู้ชนะสนามนี้เป็นสุภัคเศรษฐุระ moto ที่สามพลาดไปนะครับ แต่ในการแข่งขัน moto สุดท้ายกลับมาชนะอีกครั้งหนึ่ง เลยกลายเป็นแชมป์สนามนี้ที่อ่าวประจวบครับ สุดยอดครับสุภัคเศรษฐุระ ทีนี้ตำแหน่งแชมป์ประเทศไทยต้องลุ้นถึงสนามสุดท้ายครับ ก็ต้องมาดูนะครับการแข่งขันที่จังหวัดปทุมธานี สุภัคเศรษฐุระจะกลับมาครองแชมป์ประเทศไทยอีกครั้ง หรือไม่ในรุ่นสปอร์ต จี พี สุภัคครับ สองร้อยสอง คะแนนมากที่สุด ตามด้วยธีระธภัทรวัฒน์อยู่อันดับที่สาม อิสเรศเหลี่ยมเพ็งอันดับที่สี่ ณภัทรสุภวัฒนากุลอันดับที่ห้าครับ นี่คือการแข่งขันรุ่นสปอร์ต จี พี นะครับ ดูสนุกนักกีฬาไทยไม่เป็นรองชาติใดในโลกจริงๆครับรุ่นนี้ สามารถติดตามข่าวสารได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เจ็ตสกีโปรทัวร์ ดอท คอม นะครับ สุภัคเศรษฐุระครับ แชมป์สนามที่สาม Jet Ski Pro Tour สองพันยี่สิบ
สุภัคเศรษฐุราครับสังกัดทีม Freedom Racing ครับก็ขอแรงเชียร์จากผู้ชมด้วยครับก็เชียร์ผมแล้วก็นักกีฬาทุกคนด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจด้วยครับผม